วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับจิตวิทยาเบื้องหลังความไม่ซื่อสัตย์ให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BooksDD Channel ช่องที่คุณสามารถรู้มากในเวลาน้อยกับผม Bob BooksDD ครับ ช่อง BooksDD เป็นช่องที่นำความรู้จากหนังสือที่น่าสนใจมาให้ทุกคนได้ฟังกันครับ ผมก็จะออกคลิปใหม่ทุกๆวันเสาร์ ถ้าคุณชอบการรีวิวหนังสือของผม ก็ฝากไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับ และถ้าท่านใดสนใจอยากจะสนับสนุนการให้ความรู้ดีๆ ก็สามารถเป็นสมาชิกช่อง โดยการกดปุ่มจอยหรือสมัครด้านล่างคลิปเลยครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนด้วยครับ หนังสือที่จะเล่าให้ฟังวันนี้นะครับ ชื่อว่า The Honest Truth About Dishonesty อ่านทะลุความคิดด้วยจิตวิทยาแห่งการโกง เล่มนี้เขียนโดยศาสตราจารย์แดนอาริเอลี ผมเคยรีวิวหนังสือของเขาไปแล้วสองเล่มนะครับ สามารถไปดูตามลิงก์ด้านบนได้เลยครับ ศาสตราจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมมนุษย์ และโชว์ว่ามนุษย์เราไม่ค่อยมีความสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ ในเล่มนี้เขาจะพูดถึงจิตวิทยาเบื้องหลังความไม่ซื่อสัตย์และได้ทำการทดลองหลายอย่าง คนส่วนมากเข้าใจผิดว่าความไม่ซื่อสัตย์จะมาจากกลุ่มคนน้อยๆที่ทำทุจริตอย่างมาก แต่จริงๆแล้วมันเป็นคนจำนวนมากที่ทำทุจริตเล็กๆน้อยๆและโกหกกับตัวเองว่ามันไม่ใช่ปัญหา ศาสตราจารย์จะพูดถึงปัจจัยที่ทำให้ความไม่ซื่อสัตย์ลดลงและเพิ่มขึ้น ซึ่งสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับตัวเองและในองค์กรได้ ความเชื่อภายใน ทฤษฎีเกี่ยวกับการทุจริตที่เสนอมา มีข้อสมมติฐานที่ว่ามนุษย์เรามีความสมเหตุสมผล และจะประเมินผลประโยชน์และผลเสีย ถ้าประโยชน์ที่ได้จากการทุจริตมีมากกว่าโอกาสที่จะถูกจับ และโทษที่จะได้รวมกัน เราก็จะทำสิ่งนั้น ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆ วิธีแก้ไขก็ง่ายนิดเดียว ก็คือสร้างการควบคุมให้เกิดการทุจริตได้ยาก และถ้าถูกจับก็ควรจะลงโทษอย่างสูง แต่นั่นก็จะหมายความว่าความเชื่อซึ่งกันและกันในสังคมแทบจะไม่มี ซึ่งความเป็นจริงแล้วโลกเราไม่ใช่เป็นอย่างนั้น ศาสตราจารย์ได้ทำการทดลองที่ให้นักเรียนทำข้อสอบง่ายๆ และจะได้เงินตอบแทนตามจำนวนที่ตอบถูก กลุ่มแรกจะมีการควบคุมและเช็คข้อสอบ ทำให้นักเรียนไม่สามารถโกงได้ กลุ่มที่สองไม่มีการควบคุมและให้เช็คข้อสอบด้วยตัวเอง ซึ่งสามารถโกงได้โดยที่ไม่ถูกจับ ผลลัพธ์ก็คือกลุ่มแรกไม่มีใครโกงเลย แต่กลุ่มที่สองมีหลายคนที่โกงเล็กน้อย และไม่มีใครโกงมากเกินไป หลังจากนั้นเขาลองปรับค่าตอบแทนให้สูงขึ้น ซึ่งตามทฤษฎีแล้วการโกงควรจะเพิ่มขึ้น แต่ผลลัพธ์เป็นตรงข้าม การโกงก็ยังเกิดขึ้นแต่น้อยกว่าก่อนหน้านี้ การทดลองพวกนี้ทำในมหาวิทยาลัย ซึ่งอาจจะไม่เสมือนจริงเสมอไป เขาเลยออกไปทดลองข้างนอกกับคนทั่วไป เขาให้นักแสดงคนหนึ่งแกล้งแสดงเป็นผู้พิการทางสายตา และลองเรียกแท็กซี่ แน่นอนว่าถ้าเป็นผู้พิการทางสายตาจริงๆ จะไม่สามารถเห็นได้ว่าคนขับพาไปอ้อมหรือไม่ ซึ่งหมายความว่าคนขับมีโอกาสที่จะโกง แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับเป็นตรงข้าม คือคนขับพาไปเส้นทางที่เร็วและถูกที่สุด นี่ทำให้เห็นว่าเขาไม่ได้คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตัว และยอมสละผลประโยชน์ของตัวเองเพื่อที่จะช่วยเหลือ จากทั้งหมดนี้สรุปได้ว่าทฤษฎีผลประโยชน์อาจจะไม่ถูกต้อง ศาสตราจารย์เสนอข้อสันนิษฐานว่าการที่คนหลายๆคนทำทุจริตเพียงเล็กน้อย อาจจะหมายความว่าเราทุกคนมีระดับความเชื่อเกี่ยวกับความถูกต้องภายในตัว และเราจะไม่ทำทุจริตเกินกว่าระดับความเชื่อนี้ เพื่อที่เราจะสามารถมองตัวเองได้ว่าเราเป็นคนซื่อสัตย์ การทุจริตที่ยืดหยุ่น มีมุกตลกหนึ่งนะครับ เด็กนักเรียนคนหนึ่งขโมยดินสอจากเพื่อนที่โรงเรียน แล้วก็ถูกคุณพ่ออบรมและถามว่าทำไมทำอย่างนี้ ถ้าอยากได้ดินสอทำไมไม่บอกพ่อ เดี๋ยวพ่อไปเอามาจากที่ทำงานให้ มุกนี้นะครับทำให้ศาสตราจารย์ตั้งคำถามว่ามันมีรูปแบบการทุจริตแบบไหนหรือเปล่าที่คนยอมรับได้ เขาได้สร้างการทดลองโดยนำน้ำอัดลมแพ็คหนึ่งไปวางไว้ในตู้เย็นในหอพักนักเรียน และอีกหอหนึ่งเขาเอาเงินสดที่มีมูลค่าเท่ากันไปวางไว้ในตู้เย็นแทน ผลลัพธ์นะครับ น้ำอัดลมถูกดื่มไปทั้งหมด แต่เงินสดไม่มีใครแตะต้องเลย แน่นอนว่าการทดลองนี้ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ เพราะใครจะเอาเงินสดไปวางไว้ในตู้เย็น เขาเลยปรับเปลี่ยนการทดลองในข้อแรกที่ให้นักเรียนทำข้อสอบ แต่แทนที่นักเรียนจะได้ผลตอบแทนเป็นเงินสด เขาจะได้เป็นคูปอง ซึ่งสามารถเอาไปแลกเป็นเงินสดได้ เขาพบว่าแค่เปลี่ยนสิ่งนี้ทำให้การทุจริตเพิ่มขึ้นสองเท่า ผลลัพธ์นี้ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ เพราะทำให้เห็นว่าการเว้นระยะจากเงินสด อาจจะทำให้มีการทุจริตเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในยุคที่ใช้เงินสดน้อยลง และเครื่องมือทางการเงินเป็นตัวเลขอยู่บนจอ ในเมื่อเราเริ่มจะเข้าใจปัจจัยที่ทำให้เกิดการทุจริตเพิ่มขึ้น ก็สามารถพัฒนากลยุทธ์ที่ทำให้มันลดลงได้เช่นกัน สิ่งที่ศาสตราจารย์ทดลองคือ เขาร่างข้อปฏิบัติทางจรรยาบรรณขึ้นมา และให้นักเรียนเซ็นยอมรับก่อนที่จะทำข้อสอบ ผลลัพธ์ที่ได้คือไม่มีใครโกงเลยแม้แต่คนเดียว แต่ในทางตรงข้ามนะครับ เขาได้ทำการทดลองในมหาวิทยาลัยที่มีระบบจรรยาบรรณที่ยาวนาน แต่ก็พบว่านักศึกษาในมหาวิทยาลัยนี้ก็มีการทุจริตไม่น้อยกว่าที่อื่น เรื่องนี้ทำให้เห็นว่าการสร้างวัฒนธรรมที่มีจรรยาบรรณสูง เป็นเรื่องที่มีความท้าทาย แต่การมีคำเตือนและการเซ็นยอมรับก่อนที่จะมีโอกาสทำทุจริตทำให้คนเราปฏิบัติอย่างสุจริตเพิ่มขึ้น ไม่ใช่แค่คำเตือนทางจรรยาบรรณอย่างเดียวนะครับ เขาลองใช้คำสอนทางศาสนา และก็ได้ผลแบบเดียวกัน ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นว่าแทนที่เราจะเพิ่มการควบคุมและการลงโทษ มันอาจจะง่ายกว่าถ้ามีระบบการเตือนก่อนที่จะมีโอกาสทำทุจริต ยกตัวอย่างเช่น ศาสตราจารย์เคยเสนอว่าในแบบฟอร์มหลายๆอย่างที่ต้องกรอกตามความจริง ควรจะมีคำเตือนตอนต้นและให้เซ็นยอมรับก่อนจะดีกว่า แต่ที่สำคัญนะครับ เราเห็นได้ว่าความคิดเกี่ยวกับการทุจริตในตัวเราค่อนข้างจะยืดหยุ่น มันอาจจะดีกว่าถ้ามีทางที่ทำให้เราไม่สามารถหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองได้ก่อนที่จะทำอะไรไม่ถูกต้อง ผลประโยชน์ทับซ้อน ในสมัยหนุ่มๆ ศาสตราจารย์เคยถูกไฟไหม้ทำให้ใบหน้าเขามีแผลเป็น เขาจำได้ว่าตอนนั้นมีคุณหมอคนหนึ่งที่เขารู้จักผลักดันให้เขาทำศัลยกรรม แต่เขาก็ปฏิเสธ เขามารู้ทีหลังว่าหมอคนนี้ต้องทำศัลยกรรมเพิ่มอีกหนึ่งครั้ง เพื่อที่จะได้ลงงานวิจัยในวารสารการแพทย์ มาถึงจุดนี้นะครับ เห็นได้ว่าคนธรรมดาธรรมดาก็มีแนวโน้มที่จะทำทุจริต ในระดับที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขายังเป็นคนซื่อสัตย์อยู่ ซึ่งก็รวมไปถึงคนที่ต้องดูแลสุขภาพของเรา เพราะมีแรงจูงใจขัดแย้ง เราสามารถเห็นผลประโยชน์ทับซ้อนได้ในหลายๆด้านของสังคม ความรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณอาจจะทำให้เราเห็นคนที่ทำดีกับเรามีข้อดีเกินกว่าความเป็นจริง ยกตัวอย่างเช่น บริษัทยาอาจจะให้ของขวัญและให้การสนับสนุนในด้านอื่น กับแพทย์ที่ต้องอนุมัติการใช้ยา ในวงการ ไฟแนนซ์ นักวิเคราะห์อาจจะปรับเปลี่ยนตัวเลขเล็กน้อย เพื่อที่จะให้บทวิเคราะห์ออกมาดูดีกว่าความเป็นจริง เพราะบริษัทที่ถูกวิเคราะห์นั้นอาจมีความสัมพันธ์ด้านอื่นกับธนาคาร ซึ่งถ้าบทวิเคราะห์ออกมาไม่ดีอาจจะเสียผลประโยชน์ แต่ก่อนที่เราจะไปตัดสินใจใครนะครับ ลองคิดดูว่าถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่รายได้ของเราขึ้นอยู่กับความสำเร็จขององค์กรนั้น ไม่แน่ว่าเราอาจจะทำแบบเดียวกันก็ได้ หลายคนคงคิดว่าแค่เปิดเผยผลประโยชน์ทั้งหมด แล้วให้คนตัดสินใจเองก็แก้ปัญหานี้ได้ แต่มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ เพราะถึงแม้ว่าจะมีความโปร่งใส แต่ก็ไม่สามารถจะรู้มูลค่าของผลประโยชน์ที่แท้จริงได้ จึงทำให้ไม่สามารถประเมินได้อย่างที่ควร มันไม่มีคำตอบที่ง่ายในเรื่องนี้นะครับ เพราะในแง่หนึ่งการควบคุมผลประโยชน์ทับซ้อน อาจจะลดความยืดหยุ่น และมีขั้นตอนที่ซับซ้อนมากเกินไป ทำให้ไม่คุ้มค่า แต่ในอีกแง่หนึ่งถ้ารู้ว่ามีความขัดแย้งตรงไหน และสามารถลดลงได้ ก็ควรจะทำ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังได้คำแนะนำจากบางคนที่อาจจะมีผลประโยชน์แอบแฝง ก็ควรขอความคิดเห็นจากคนอื่นด้วย โกหกตัวเอง สัตว์หลายๆประเภทนะครับ มีกลยุทธ์ที่ทำให้ตัวเองดูใหญ่ และน่าเกรงขามขึ้น เพื่อที่ให้ศัตรูไม่กล้าที่จะเข้ามายุ่งด้วย มนุษย์เราก็เช่นกัน เราสามารถโกหกตัวเอง และสร้างเรื่องราวขึ้นมาให้ตัวเองเชื่อ ในการทดลองการทำข้อสอบในตอนแรกนะครับ ศาสตราจารย์ได้ปรับเปลี่ยนการทดลองทำข้อสอบ และทำให้คนที่เข้ามาทดลองสามารถเห็นคำตอบด้านหลังได้ ผลลัพธ์คือคนกลุ่มนี้ตอบได้มากกว่าเฉลี่ย ซึ่งหมายถึงเขาแอบดูคำตอบนั่นเอง แต่เมื่อสอบถามเพิ่มเติม นักเรียนกลุ่มนี้บอกว่าจริงๆแล้วเขาก็รู้ว่าคำตอบคืออะไร คนเราชอบพูดเกินความเป็นจริงเกี่ยวกับชีวิตเราในหลายๆด้าน ตัวอย่างง่ายๆคือการสมัครงาน คนส่วนมากก็คงเคยใส่ข้อมูลที่เกินความเป็นจริงลงไป และยิ่งเราพูดเกินความเป็นจริงให้คนอื่นได้รับรู้ มันก็จะยิ่งกลายเป็นความจริงที่เราเชื่อ แต่การพูดเกินความเป็นจริง มันมีข้อดีและข้อเสีย ในแง่หนึ่งมันคล้ายกับการมีความมั่นใจ และการมองโลกในแง่ดี ซึ่งเป็นผลดีกับสุขภาพจิต และทำให้เรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย ในทางตรงข้าม ถ้าโกหกตัวเองมากเกินไป อาจทำให้ตัดสินใจอะไรผิดๆ และถ้ายิ่งทำจนกลายเป็นนิสัย อาจทำให้ระแวงคนรอบข้าง เพราะคิดว่าคนอื่นก็ทำเหมือนกัน อีกหนึ่งวิธีที่เราโกหกกับตัวเองก็คือการใช้สินค้าปลอม ศาสตราจารย์ได้ทำการทดลองโดยให้นักเรียนใส่แว่นตาแบรนด์เนม เขาบอกกลุ่มแรกว่าเป็นของจริง บอกกลุ่มที่สองว่าเป็นของปลอม พวกเขาคิดว่าเป็นการทดสอบคุณภาพของแว่นตาธรรมดา และไม่รู้ว่าเป็นการทดลองเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ หลังจากใส่แว่นตาสักพัก เขาก็ตอบคำถามเพื่อได้รางวัล เขาพบว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มนักเรียนที่คิดว่าเป็นของปลอมได้ทำทุจริต ซึ่งมากกว่ากลุ่มที่คิดว่าเป็นของจริง สองเท่า การทดลองเพิ่มเติมก็เห็นผลลัพธ์ที่คล้ายๆกัน ศาสตราจารย์สันนิษฐานว่าการใส่สินค้าปลอมเป็นการส่งสัญญาณให้กับตัวเองว่าการทำทุจริตเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ ซึ่งอาจจะส่งเสริมการทำทุจริตในด้านอื่น เขายกตัวอย่างคณบดีฝ่ายทะเบียนที่มหาวิทยาลัย เอ็ม ไอ ที ที่ใช้ปริญญาปลอมในการสมัครตำแหน่ง และก็หลอกมาตลอด ยี่สิบห้า ปี ที่มันแย่กว่านั้นก็คือเขาเขียนหนังสือที่แนะนำให้นักเรียนเป็นตัวของตัวเองในการสมัครเข้า เอ็ม ไอ ที ทั้งๆที่ตัวเขาเองเป็นคนหลอกลวงมาตลอด ศาสตราจารย์เห็นว่ามันอาจจะดีกว่าถ้าสามารถจับสัญญาณทุจริตได้ตั้งแต่ต้น และพยายามหยุดไม่ให้มันลามปามไปมากกว่านั้น ความคิดสร้างสรรค์และความไม่ซื่อสัตย์ ในช่วงวัยรุ่นศาสตราจารย์ได้ไปเที่ยวยุโรปกับลูกพี่ลูกน้อง แต่วันหนึ่งมีคนขโมยรองเท้าเขาไป หลังจากนั้นเขาแอบใช้ตั๋วรถไฟใบเดียว เพื่อเดินทางทั่วยุโรปทั้งที่จะต้องซื้อตั๋วใหม่ เขาให้เหตุผลกับตัวเองว่าเขาโดนขโมยรองเท้าไป เขาเลยกล้าทำสิ่งนั้น นี่เป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่าเราสามารถสร้างเรื่องราวที่สนับสนุนการกระทำของตัวเองได้เสมอ คำถามก็คือ ถ้ามีความคิดสร้างสรรค์และสร้างเรื่องราวได้ดี ความไม่ซื่อสัตย์จะเพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่า ศาสตราจารย์ได้เล่าถึงงานวิจัยที่นำกลุ่มคนที่ชอบโกหกมาสแกนสมอง เขาพบว่าคนกลุ่มนี้มีความเชื่อมโยงในสมองที่สูง ซึ่งทำให้เขาสามารถเชื่อมโยงความทรงจำหลายๆอย่างเข้าหากันได้ และหมายความว่าเขาสามารถแต่งเรื่องราวได้ดีขึ้น ศาสตราจารย์ได้ทำการทดลองของตัวเอง และดูเหมือนว่าความคิดสร้างสรรค์และความไม่ซื่อสัตย์มีความสัมพันธ์กัน เขายังเพิ่มอีกมิติหนึ่งคือความฉลาด แต่ก็พบว่าไม่มีความสัมพันธ์อย่างไร แน่นอนนะครับว่าความคิดสร้างสรรค์เป็นเรื่องสำคัญ เพราะสามารถสร้างสิ่งใหม่ๆให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ แต่ในทางตรงข้าม มันก็อาจจะทำให้คิดหาทางอ้อมจากกฎเกณฑ์ และหาเหตุผลที่เข้าข้างตัวเองเมื่อทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง ศาสตราจารย์เห็นว่าเราควรสนับสนุนคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ แต่ควรเข้าใจความเชื่อมโยง และสร้างมาตรการที่ลดโอกาสให้เกิดการทุจริตได้ ความไม่ซื่อสัตย์ที่แพร่กระจาย สังเกตไหมครับ ว่าเราจะได้ยินเกี่ยวกับการทุจริตที่อื้อฉาวอยู่บ่อยครั้ง คำถามก็คือการทุจริตมันแพร่กระจายได้หรือเปล่า และถ้าเราเห็นคนใกล้ชิดทำทุจริต เราจะทำแบบเดียวกันหรือเปล่า แน่นอนว่าศาสตราจารย์ได้ทำการทดลองในข้อนี้ เขาปรับเปลี่ยนการทดลองในตอนแรก โดยให้นักแสดงเล่นเป็นเด็กนักเรียนที่เข้าไปสอบด้วย แล้วทำเป็นโกงข้อสอบ โดยที่คนคุมการสอบไม่ได้ว่าอะไร ซึ่งหมายความว่าการโกงเป็นที่ยอมรับได้ ผลลัพธ์ก็คือนักเรียนคนอื่นก็โกงข้อสอบเพิ่มขึ้นเช่นกัน แต่เขาทดลองเพิ่มเติมโดยการให้นักแสดงคนเดียวกันใส่เสื้อมหาวิทยาลัยอื่น ก็คือทำเหมือนว่าเขาเป็นคนนอก ผลลัพธ์ออกมาแตกต่างกันเล็กน้อย คือการโกงก็มีอยู่บ้าง แต่น้อยลงกว่าก่อนหน้านี้ ทั้งหมดนี้สรุปได้ว่าการโกงสามารถแพร่กระจายจากคนที่เรานับว่าเป็นพวกเดียวกับเรา แต่ถ้าคนที่โกงไม่ใช่พวกเดียวกับเรา เราจะมีจรรยาบรรณมากขึ้น และที่สำคัญมันโชว์ว่าคนรอบข้างมีส่วนผลักดันขอบเขตว่าพฤติกรรมไหนสมควรหรือไม่ การแพร่กระจายความไม่ซื่อสัตย์อาจจะเกิดขึ้นช้าๆ และซึมซับทัศนคติของเราทีละนิด มันจะเริ่มจากการกระทำเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่มีความสำคัญอะไร แต่ถ้ามันส่งต่อไปเรื่อยๆ หลายๆ คน อาจจะกลายเป็นการยอมรับว่าการทุจริตไม่เป็นอะไร สิ่งที่สำคัญคือเราไม่ควรยอมรับความไม่ซื่อสัตย์ไม่ว่าจะเล็กน้อยขนาดไหนก็ตาม เพราะมันง่ายที่จะแก้ไขและจะไม่ลามปาม ในทางตรงข้าม ถ้ามีคนทำเรื่องซื่อสัตย์ก็ควรให้เป็นที่รับรู้อย่างกว้างขวางเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดี นอกเหนือจากความไม่ซื่อสัตย์จะแพร่กระจายได้ มันอาจจะเกิดการร่วมมือกันในการทำทุจริตอีกด้วย การทดลองของศาสตราจารย์ทั้งหมดที่ผ่านมา เป็นการตัดสินใจของตัวบุคคลว่าจะทำทุจริตหรือไม่ ศาสตราจารย์ตั้งข้อสงสัยว่าการทำงานเป็นกลุ่มจะทำให้การทุจริตเพิ่มขึ้นหรือน้อยลง การทำงานเป็นกลุ่มมีข้อดีก็คือ สมาชิกในกลุ่มแต่ละคนมีความคล้ายกันเป็นผู้ควบคุมกันและกัน จึงอาจจะลดการทุจริต ในทางตรงข้าม สมาชิกในกลุ่มอาจจะทำทุจริตเพิ่มขึ้น ถ้ารู้ว่าทุกคนจะได้ผลประโยชน์เพิ่มขึ้น ถ้าต่างฝ่ายต่างร่วมมือกันทำสิ่งที่ไม่ควร ศาสตราจารย์ก็ได้ทำการทดลองในข้อนี้ และพบว่าการทุจริตนั้นเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะจากคนที่ต้องการให้ผลประโยชน์กับเพื่อนร่วมทีมมากที่สุด เขาสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเพราะว่าถ้ารู้สึกว่าทำเพื่อคนอื่น เราจะมีความยืดหยุ่นกับความไม่ซื่อสัตย์เพิ่มขึ้น เขาไม่ได้เสนอว่าเราควรหยุดการทำงานร่วมกันนะครับ เพราะมันก็มีข้อดีหลายอย่าง หนึ่งอย่างที่ทำได้ก็คือเพิ่มมาตรการและการควบคุม ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ฝ่ายรัฐและฝ่ายธุรกิจนิยมใช้ สิ่งที่สองคืออาจจะเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานแบบกลุ่ม โดยแบ่งแยกระหว่างกลุ่มทำงานและกลุ่มที่ควบคุม และทั้งสองกลุ่มไม่ควรมีความสัมพันธ์กัน แต่ปัญหาของทั้งสองอย่างก็คือ มันจะเพิ่มค่าใช้จ่าย และอาจจะเพิ่มความเครียดในการทำงานอีกด้วย เหมือนทุกปัจจัยนะครับ มันอาจจะไม่มีคำตอบที่แน่ชัด แต่ถ้าสร้างความเข้าใจก็จะเป็นสิ่งที่ดี จากทั้งหมดที่พูดมานะครับ ความซื่อสัตย์และความไม่ซื่อสัตย์มีแรงจูงใจอยู่สองอย่าง ในด้านหนึ่งเราต้องการผลประโยชน์ที่อาจจะได้จากการทุจริต ในขณะที่เราก็ต้องการรู้สึกว่าเราเป็นคนสุจริต มันฟังดูแย่นะครับ แต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ทำเรื่องทุจริตมากอย่างที่ทำได้ ลองคิดดูนะครับ ในทุกๆวันเราจะเจอกับสถานการณ์ที่สามารถทำทุจริตได้ แต่ก็ไม่ทำ ซึ่งแสดงว่าคนส่วนใหญ่เป็นคนสุจริต แต่อาจจะหลงทางบ้างในบางครั้ง ศาสตราจารย์คิดว่าไม่ว่าจะเป็นองค์กรหรือตัวบุคคล ควรจะมีกลไกที่จะเตือนสติตัวเอง ในสถานการณ์ที่อาจจะมีโอกาสทำทุจริตได้ ท้ายสุดนะครับ ผมอยากจะถามทุกคนว่า คุณเคยอยู่ในสถานการณ์ที่มีโอกาสทำผิดเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ทำหรือเปล่าครับ แล้วคุณใช้กลยุทธ์อะไรบ้างครับ เพื่อหยุดยั้งตัวเอง คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ผมหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากการรีวิวนี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยครับ ผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ